กับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ กรณีของหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับซึ่งเป็นถุงขนม สองพัน ล้าน ก็เงียบไปเลยนะครับผมก็รอหลักฐานอยู่ มันก็เหมือนไอ้พวกไอ้คนคนหนึ่งอะนะ ที่มันมีปัญหากับผมอะนะ มันก็มีหลักฐานเยอะแยะมากมายหลักฐานนู้นหลักฐานนู้นนี่มันเป็นหลักฐานเฉพาะคำพูดเนี่ย พวกนี้ก็ถือว่าผมว่ามันต้องมีปัญหานะ คือการที่เราจะไปโจมตีใครการที่เราจะไปด่าใครการที่เราจะไป จัดการใครนะ ว่าเขาโกงว่าเขาทุจริต เราต้องมีหลักฐานที่แน่น แล้วถ้าเรามีหลักฐานแน่นจริงๆเราไม่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์หรอกครับ ไม่ต้องเลย เราไปจัดการในทางลับเลยลากคอแม่งออกมาเขา กรณีนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ถ้าผมเป็นหมอวรงค์นะแล้วผมมีหลักฐานอยู่ในมือนะ ว่าคุณทักษิณชินวัตร ใช้เงิน สองพัน ล้านเพื่อจะวิ่งเต้นคดี มี อธิบดีผู้พิพากษาไปรับเงินที่ฮ่องกง ผมจะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้เลยผมจะลากคอคุณทักษิณชินวัตรเข้าคุก จริงๆ แต่ปรากฏว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วคุณทักษิณเขาก็แจ้งความจับหมิ่นประมาท เรื่องเดียวนี่แหละครับแต่มันเป็น เป็นห้ากรรม มาพูดห้าครั้งว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เลย เรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วย ร้อยล้านกรรมละยี่สิบล้านเอาเบาๆแต่หมอวรงค์ไม่เคยแพ้ใคร ในเรื่องคดีความหมิ่นประมาทเพราะหมอวรงค์ไม่เอ่ยชื่อนามสกุล <laughs> เก่งว่ะ แม่งโคตรเก่งเลย ปรากฏว่าวันนี้นะครับทนายความ ของคุณทักษิณชินวัตร คุณวิญญัติชาติมนตรี ซึ่งออกมาด้อยค่า ว่าไม่รู้จักหมอวรงค์อ๋อเขาเป็นหมอหรืออะไรเหรอนี่คนนี้แม่งโคตรเจ๋งเลย เขารู้จักแต่เขาทำเป็นไม่รู้จัก เขาไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ไปฟ้องหมอวรงค์ในความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและดูหมิ่นด้วยการโฆษณา คือสองข้อหานะครับ รวบรวมหลักฐานวิเคราะห์สิ่งที่หมอวรงค์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก และใน ติ๊กต็อก รวมถึงการปราศัยที่เวทีชุมนุมสะพานชมัยมรุเชษฐ์ มีคำพูดที่เข้าข่ายความผิดตามฟ้องรวมห้ากรรมต่างวาระ ซึ่งเป็นความผิดที่ค่อนข้างชัดเจน สัมพันธ์เกี่ยวกับการมีการกล่าวพาดพิงให้ประชาชนเข้าใจว่าบุคคลที่พูดคือคุณทักษิณ และพาดพิงถึงบุคคลกระบวนการยุติธรรมและมีการเจตนาให้บุคคลเข้าใจว่านายทักษิณวิ่งเต้นคดีด้วยถุงขนม สองพัน ล้านบาท จึงฟ้องร้องในสองข้อหาได้เรียกค่าเสียหายกรรมละยี่สิบล้านบาท ห้ากรรมรวมร้อยล้านบาท ศาลก็รับ ฟ้อง รับคำฟ้องไปแล้วนะ แล้วก็นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เก้านาฬิกา ส่วนของผมน่าจะห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็ดีที่สวสมชายแสวงการแจ้งความจับผมที่ศาลอาญา รัชดาเช่นเดียวกัน นะ ปรากฏว่า พอข่าวออกมาหมอรงรู้หมอวรงค์ก็บอกกูไม่กลัวมึง <laughs> ไม่กลัวจริงเหรอวะ ไม่กลัวจริงไหม เออก็ไม่กลัวไม่กลัวก็ไม่กลัวเลย นะ แทนที่หมอวรงค์จะไปไปให้กำลังใจลูกพี่ ลูกพี่เก่านะไปขึ้นศาล ไม่เห็นหมอวรงค์ว่ะ ลูกพี่เก่าหมอวรงค์คือใครกำนันสุเทพเทือกสุบรรณครับ ก็ไปคดี คดีกบฏนะแต่คดีกบฏไม่โดนไปโดนคดีนู้นคดีนี้ ก็ศาลชั้นต้นตัดสิน กำนันสุเทพติดคุกห้าปีไม่รอลงอาญา ศาล อุทธรณ์ ก็ตัดสินใหม่ก็เหลือจำคุกปีเดียวไม่รอลงอาญาเช่นกัน กำนันสุเทพก็ประกันตัวออกมาก็ไปสู้ที่ศาลฎีกา ดูที่ศาลฎีกา จะหลุดหรือจะติด ถ้าติดก็ต้องไปติดจริงๆนะครับ ศาลฎีกาอาจจะเพิ่มโทษก็ได้หรือลดโทษก็ได้อันนี้ก็เป็นการวัดดวง กันไปว่ามันจะเป็นยังไง นะ แต่ไม่เห็นหน้าหมอวรงค์เลยนะ ไปให้กำลังใจกำนันสุเทพเทือกสุบรรณจริงๆมันก็เป็นลูกพี่เก่าอะนะ มันก็ต้องมีการเอื้ออาทรกันหรือเปล่าวะ ใช่ปะ ไอ้ม็อบที่หมอวรงค์ไปประกาศเปล่าๆว่ามันมีคนน้อยคือตอนนี้นะผมจะบอกให้นะการทำม็อบนะ ไม่ใช่เฉพาะหมอวรงค์นะใครก็ตาม พวกที่ ที่ชอบทำม็อบนะนะเดี๋ยวนี้มันเสี่ยงมากๆอ่ะเพราะว่าถ้าทำแล้วแม่งไม่ติดนะนะ ไม่ติดมันก็จะดูไม่ดีถ้าทำปุ๊บเอออย่างน้อยๆมีมาสักหมื่นคนเนี่ยห้าพันคนหมื่นคนเนี่ยมันโอเค แต่ถ้าทำม็อบแล้วมีแม่งหลงหลงหลงแหลงไม่ถึงพันคนเนี่ยมันมันก็ดูไม่ดี ใช่ป่ะแล้วนี้มันไม่มีคนที่จะไปม็อบแล้วเพราะเขารู้อ่ะ ไอ้คนที่ไปม็อบหลายคนเขาก็เข็ดแล้วเขาก็เลิกไปม็อบแล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองกปปสเครือข่ายนปชเขาก็ไม่ไปแล้ว เพราะบางทีเขาคิดว่าเขาไปด้วยอุดมการณ์อ่ะแต่มันไปเป็นเครื่องมือ ของแกนนำม็อบอ่ะ เพราะแกนนำม็อบก็จะได้ดิบได้ดีมีเงินมีทองชีวิตสุขสบายติดคุกก็มีคนช่วย แต่คนที่มีอุดมการณ์จริงๆอ่ะ ติดคุกติดเอง ค่าปรับจ่ายเองไปสู้คดีไปเองไม่ได้มีใครสนใจเลย จริงๆเขาก็ไม่ไปละ เขาไม่รู้จะไปทำไม ไปเพื่ออะไร ตอนนี้เขาก็มาเล่นกันในโซเชียลละ ไม่พอใจอะไรก็มาได้เล่นโซเชียลเพราะว่า ถ้าทำม็อบอย่างนี้มันมันมันไม่โอเคแล้วมันก็มีสิทธิ์ติดคุกกันทุกคนนะ ติดคุกกันไปหมดแล้วนะ อ่ะคุณณัฐวุฒิก็ติดนะคุณจตุพรก็ติดนะ ติดกันไปหมดแล้วนี่คุณสุเทพจะติดหรือเปล่าจะเขาติดคุกกันไปหมดนะส่วนม็อบสามนิ้วม็อบคณะราษฎรก็ติดคุกกันไปหมดแล้วนะ อ่ะใช่ป่ะบางทีแม่งต้องระวังว่าเฮลเฮลเฮลผมแม่งโชคดีอะ ที่ไม่ไปติดร่างแหไปด้วย นะขึ้นเวทีไม่กี่หนก็โชคดี ท่านก็ต้องไปติดคุกติดตารางแล้วไม่มีใครเหลียวแลมันช้ำใจตรงนี้นะครับ อุดมการณ์มีแต่อุดมการณ์แม่งแดกไม่ได้อุดมการณ์แม่งเสียค่าปรับไม่ได้ อุดมการณ์มันมันทำให้ติดคุกอ่ะแล้ว คนอื่นได้ประโยชน์ไงเราไม่ได้ได้ประโยชน์ นะ ก็คู่นี้ก็ ก็ดีแล้วก็มีการตอบโต้กันบ้างก็ดีแล้ว ถ้างั้นมันก็จะไปด่าใครด่าคนนู้นด่าคนนี้ก็ด่ากันไอ้พวกที่ด่าด่าด่าเนี่ยระวังตัวไว้เถอะไอ้พวกที่เก่งเนี่ยจะเป็นกูรูอะไรทั้งหลายเนี่ย อ่ะเก่งตอนอยู่ในจอเนี่ยมันอยู่คนเดียวอย่างผมเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวผมจะพูดหาอะไรก็ได้อะผมจะด่าใครก็ได้ผมไม่กลัวอะ ใช่ป่ะมันก็ทำให้เหลิงทำให้แบบลืมตัว ใช่ป่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ ก็ต้องไปติดคุกติดตาราง ไปขึ้นศาลไปอะไร ก็มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายนะครับผม ก็ดูซิว่าหมอวรงค์จะชนะอีกไหมเพราะเขาชนะมาทุกคดีเลยนะ ว่างๆก็กลับมาเยี่ยมพิษณุโลกหน่อยแล้วกัน คนพิษณุโลกเขาถามหาอยู่นะโดยเฉพาะเขตหนึ่ง มาเตรียมตัวหน่อยเสเพราะว่าเดี๋ยวเกิดยุบพรรคก้าวไกลแล้ว หมอวรงค์น่าจะลงเองนะเขตหนึ่งเนี่ย สู้กับเพื่อไทยสู้กับก้าวไกล ก้าวไกลก็จะเปลี่ยนคนมาลง ฮะ มาหน่อยดิหมอวรงค์ คนคงพิษณุโลกเขาคิดถึง ครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้เขียนหนังสือสนุกมากคาถาตำราพลิกชีวิต สนุกจริงๆยิ่งเขียนไปยิ่งมันไม่ใช่เด็ก ธรรมะสไตล์กิจ ยิ่งเขียนยิ่งมันสนุกมาก ตอนนี้ก็ไปเปิดช่อง สายโม ไปหาดูได้เปิดช่องใหม่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะเกี่ยวกับมูเตลูล้วนๆเลยนะครับผม โอเคครับ นั่นคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ผมต้องการจะนำเสนอ นะส่วนหนังสือธรรมะสไตล์กิจก็ จับจองได้ สองร้อยเก้าสิบบาทครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้ และก็หมาจรจัด นะครับผม ถ้าดูใน YouTube ก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นมีพระนางพญาสยามครับ ซึ่งเป็นพระซึ่งผมตั้งใจสร้าง ร่วมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาอาจารย์ผม ปลุกเสกสี่วาระครับให้บูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เงินก็เข้ากองทุนอิสรพลนี่แหละครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะเช่าไปบูชาไปเลี่ยมห้อยคอ หรือก็บูชาไป มอบให้คนที่รักแล้วก็ผู้ใหญ่ที่นับถือ นะครับผม โอเคครับติดต่อผมได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน กินกังกันเข้ามานะครับตอนนี้ก็มีคนโทรศัพท์มาหามาร้องเรียนอะไรเยอะแยะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็พยายามจะรับเรื่องร้องเรียนไว้ทุกเรื่องแล้วก็จะช่วยได้ ตามที่ช่วยได้นะครับและรับรองข้อมูลต่างๆเป็นความลับตอนนี้ก็รับมาสี่คดีแล้ว นะ ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะก็ยัง ไปไหนมาไหนลำบากหน่อยถ้ามีสปอนเซอร์นะมันแน่ มันจริงๆโอเค ครับผมขอบคุณครับ ขอท่านมีความสุขนะครับ และขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับเดิน